เบตงเนี่ยนะครับเป็นจุดหมายปลายทางที่ใครหลายคนใฝ่ฝันจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งแต่ด้วยระยะทางที่ห่างจากกรุงเทพถึง 1,206 กิโลเมตรเป็นเมืองในขุนเขาที่เป็นเอกลักษณ์แห่งหนึ่งของภาคใต้ เมืองใต้สุดแห่งสยามนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและผู้คนก็น่ารักมากเลยครับ ไปครับไปเที่ยวเมืองเบตงกันกับรถไฟฟ้า Ora Good Cat โดยผมจะเริ่มเดินทางจากกรุงเทพมหานครครับตลอดการเดินทางผมใช้สถานีชาร์จแบบ Quick Charge นะครับทั้งสิ้น 5 จุดด้วยกันเริ่มที่วังมะนาวครับทับสแก แล้วก็ข้ามไปที่หลังสวนครับต่อไปที่ทุ่งสงแล้วก็สุดที่ปลายทางหาดใหญ่เท่านี้ก็สามารถเดินทางถึงเบตงได้แล้วครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่จุดเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครย่านพระราม 9 ครับ ตอนนี้เวลา 18:26 น.ครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้รถแจ้งว่า 34 องศา ระยะทางตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะรีเซ็ตกิโลกันนะครับแล้วก็มาที่เมนูตรงนี้ โอเค ระยะทางตอนนี้ที่วิ่งได้อีกนะครับวิ่งได้อีก 431 กิโลเมตรครับ อัตราสิ้นเปลืองตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 16.4 นะครับผมแล้วก็คาดว่าเราจะเดินทางไปที่จุดต่อไปคือตรงอิเล็กซ่าวังมะนาวนะครับเพื่อชาร์จเต็มก่อนเส้นลงใต้นะครับผม เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตอนเริ่มตอนนี้ เรามาดูตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ตอนเริ่ม 85% นะครับ range วิ่งได้อีก 431 กิโลเมตร ตอนนี้เวลา 18:28 น.ครับเริ่มออกเดินทางกันครับ ตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว 102.3 กิโลนะครับผมใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครับก็มาถึงที่ ตรง Elex ตรงแยกวังมะนาวครับผม ตอนนี้เลนแจ้งไว้ว่าวิ่งได้อีก 277 กิโลเมตรครับ แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 53% ครับผม 19:45 นาทีอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ 30 องศาครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ชาร์จเสร็จกันอีกครั้ง ตอนนี้เวลา 20:12 นาทีครับ ชาร์จไปได้ 82% ครับ range ที่แจ้งจะอยู่ที่ 418 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเราเอาหัวชาร์จออกแล้วออกเดินทางต่อกันครับ ขอไปครับ 22:29 นาทีเปอร์เซ็นต์ชาร์จ 14% ครับ Average Consumption 19.5 range เหลือวิ่งได้ประมาณ 51 กิโลเมตร และเราจะชาร์จเต็ม 100% เนี่ยอีกประมาณ 2 ชั่วโมง 10 นาที แต่เดี๋ยวเราใช้สูตรเดิมครับ เดี๋ยวเราชาร์จถึงแค่ 80% แล้วเราเดินทางต่อกันครับ ตอนนี้เวลา 23:30 นาทีครับ รถชาร์จที่ประมาณ 80% ระยะทางที่วิ่งได้นะครับ inapatt แจ้งไว้ 399 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อครับ แต่คิดว่าอาจจะหาที่พักแถวนี้ก่อนแล้วค่อยออกเดินทางลงใต้กันต่อครับตรงจุดนี้เราก็จะผ่านจุดชาร์จอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือบางจากท่าแซครับ แต่เมื่อผมลองเช็คจากระยะทางที่อยู่บนหน้าปัดแล้วเนี่ยวิ่งได้อีก 174 กิโลเมตร ซึ่งจุดชาร์จต่อไปนะครับจะอยู่ห่างไปเพียงแค่ประมาณ100กิโลเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเดินทางต่อจะได้ไม่เสียเวลาครับ เมื่อสักครู่นี้พอดีเหมือนตู้ขวาจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ โดยขึ้นว่า communication error ก็เลยต้องขยับมาทางตู้ซ้าย โชคดีที่ยังไม่มี ใครเข้ามาชาร์จนะครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้ถ้าสังเกตตรงจอนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการแบตมันไม่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแค่แบตนิ่งๆธรรมดา ก็ยังไงอย่าลืมสังเกตทุกครั้งที่ชาร์จนะครับ ตอนนี้เวลา 10:28 น.ครับ แบตเตอรี่ 85% สามารถวิ่งได้ 423 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวจุดหมายปลายทางต่อไปของเราเนี่ย เราจะมีจุดชาร์จอีก 3 จุดด้วยกันนะครับ ที่สุราษฎร์นะครับ ที่ทุ่งสง แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ชะอวดนะครับ ที่พัทลุง ผมตั้งใจไว้ว่าเราจะตรงไปถึงที่พัทลุงเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่า แบตมันหมดก่อนนะฮะ ระหว่างทางเราก็จะได้แวะจุดอื่นกันก่อน แวะอาจจะแวะที่ตรงทุ่งสงก็ได้ครับ ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่าครับ จุดชาร์จที่ทุ่งสงนะครับจะอยู่ฝั่งขาขึ้น ถ้าเราขับลงหาดใหญ่ต้องกลับรถครับ แล้วก็ชิดซ้ายเข้าปั๊ม ก็จะถึงจุดชาร์จ PEA ทุ่งสงครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บางจากนะครับผม PEA ทุ่งสง โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือที่ 17% นะครับ จริงๆอยากจะไปต่อแต่ว่า ใจไม่ถึงพอเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวิ่งช้าแล้ว คือถ้าแบตใกล้หมดเนี่ย ระบบรถมันจะเข้าสู่ safe mode นะครับก็จะวิ่งช้า ไม่เป็นไร ตอนนี้แบตเตอรี่ 17% ครับ วิ่งได้อีก 64 กิโลเมตร Energy Consumption นะครับผมประมาณ 20 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับผม ไมล์รถอยู่ที่ 4,645 กิโลเมตรแล้วนะครับ เช่นเคยครับ ตอนนี้เหลือระยะทางไม่ถึง 200 กิโลเมตร จะถึงที่ หาดใหญ่ละ ดังนั้นเราชาร์จสัก 80% เหมือนเดิมครับผม ขณะนี้เวลา 13:35 น.ครับ เราชาร์จไปประมาณชั่วโมงกว่าๆ แบตเตอรี่ได้มา 82% ครับ แล้วก็ระยะทางวิ่งได้อีก 408 กิโลเมตร ซึ่งจาก PEA ตรงทุ่งสงเนี่ยนะครับ เราจะเดินทางไปที่หาดใหญ่ใช้เวลา ไม่นานนะครับประมาณ 180 กว่าโล เท่านั้นเองตามที่ Google บอกนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดหมายปลายทางครับ โรงแรม S หาดใหญ่โฮเทลนะครับ เวลาตอนนี้ 16:44 นาทีจริงๆแล้วผมเดินทางมาถึงตั้งแต่ประมาณ4โมงเย็นแล้ว 16 นาฬิกาแล้วแต่ว่าขึ้นไปเช็คเอาท์นะครับ เก็บของสักครู่หนึ่งแล้วค่อยลงมาถ่ายนะครับ ก็จะ delay นิดนึง ระยะทางตอนนี้นะครับอยู่ที่คงเหลือ 116 กิโลเมตรนะครับ efficiency อยู่ที่ 18.1 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 27% ครับผม เดี๋ยวผมจะนอนที่นี่ก่อน 1 คืนครับ แล้ววันพรุ่งนี้จะเดินทางต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บางจากในอำเภอหาดใหญ่ครับ เวลา 18:41 นาทีนะครับ ระยะทางตอนนี้วิ่งได้อีก 112 กิโลเมตร เลขไมล์ 4,837 กิโลเมตรครับ อุณหภูมิภายนอก 28 องศา การขับขี่นะครับ ได้ 18.1 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือที่ 25% ครับผม เดี๋ยวเราจะชาร์จประมาณ 80% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเราจะไปชาร์จตอนก่อนนอนนะครับผมที่โรงแรมเอานะครับ เพราะว่าถ้าชาร์จที่เครื่องวิชาร์จเนี่ยมันก็ชาร์จช้าอยู่ดีเนาะ เราเวลาไปพักผ่อนกันดีกว่าครับ ตอนนี้เวลา 20:04 นาทีนะครับ พอดีเมื่อสักครู่นี้ประชุมไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยก็เลยเพลินฮะ ตอนแรกว่าจะออกทุ่มครึ่งกลายเป็นว่าออก 2 ทุ่ม ไฟชาร์จมาที่ 95% นะครับ แบตเตอรี่วิ่งได้อีก 475 กิโลเมตรครับ ถือว่าเป็นการเตรียมการเดินทางไกลสำหรับวันพรุ่งนี้ แล้วก็ส่วนแบตที่เหลือเดี๋ยวผมไปเติมที่โรงแรม ก็จะได้แบต 100% เต็ม พร้อมที่จะเดินทางสู่เบตงครับตอนนี้เวลา 6:16 นาทีครับ 6:16 นาทีอุณหภูมิภายนอก 26 องศาเซลเซียสครับ ระยะทางคงเหลือ 501 กิโลเมตร กับแบตเตอรี่ 100% เต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันเลยครับ การเดินทางจากหาดใหญ่ไปยะลาสะดวกมากๆนะครับ เพราะว่าเราใช้เส้นทางทางหลวง 42 ตัดเข้าถนนตัดใหม่ 418 นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับมอเตอร์เวย์ที่พาเราสู่จังหวัดยะลาโดยตรงเลยครับ คุณผู้ชมครับตลอดการเดินทางในเส้นทางจากยะลาไปสู่อำเภอเบตง ส่วนมากเป็นทางสี่เลนตลอดทางครับ เดินทางสะดวกสบาย แต่ถ้าคุณผู้ชมเริ่มข้ามสะพานยีลาปัน ซึ่งเป็นสะพานประวัติศาสตร์ของเส้นทางนี้นะครับ นั่นแปลว่ากำลังเข้าสู่ช่วงที่เป็นทางคดเคี้ยวแล้วก็เลาะไปตามภูเขาจนถึงอำเภอเบตงครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สะพานข้ามเขื่อนบางลางนะครับผมซึ่งชื่อว่าสะพานโต๊ะกูแชร์นะครับซึ่งเป็นสะพานที่มาพร้อมกับถนนตัดใหม่สามารถย่นระยะเวลาในการเดินทางจากยะลาไปเบตงได้ถึง 15 กิโลเมตรเลยทีเดียว เป็นจุดท่องเที่ยว unseen อีกจุดหนึ่งที่ควรแวะเลยนะครับ ถ้าผ่านจุดนี้เมื่อไหร่แปลว่าเบตงอยู่อีกครึ่งทางไม่ไกลแล้วครับ ตอนนี้เวลา 10:52 น.ครับ ผมมาถึงที่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ จริงๆแล้วผมมาถึงสักประมาณ 10 นาทีได้แล้วนะครับ ผมพอดีไปถ่ายรูปมา เรามาดูระยะทางกันดีกว่านะครับผมตอนนี้อุณหภูมิภายนอก 29 องศาเซลเซียสนะครับ ระยะทางเหลือตอนนี้ 179 กิโลเมตรนะครับ จากจุดชาร์จที่หาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 14.4 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ มาอยู่ที่ 5,123 กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกว่าเวลาในการมาถึงนี่ผมแวะร้านกาแฟนะครับ พักทานกาแฟระหว่างทางด้วยดังนั้นเนี่ยอาจจะ ต้องบวกไปอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เรนจ์ตอนนี้นะครับ 179 ตามที่แจ้งไปและแบตเตอรี่เหลือที่ 37% นั่นหมายความว่าตอนขากลับเนี่ย เราจะต้องหาจุดชาร์จที่นี่นะครับผมเพื่อเดินทางกลับ ที่หาดใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนเลยครับ เมื่อเข้าสู่เมืองเบตงนะครับ แล้วก็เข้าที่พักผมเจอปัญหาใหม่ครับ นั่นคือโรงแรมไม่อนุญาตให้ใช้ปลั๊กที่บริเวณลานจอดรถในการชาร์จรถนะครับ แต่ถ้าไม่ชาร์จระยะทางในการกลับหาดใหญ่ก็จะไม่เพียงพอ เพราะต้องวิ่งกลับอีก 259 กิโลเมตร การชาร์จเนี่ยก็ต้องชาร์จเผื่อไว้ประมาณ 300 กิโลเมตรถึงจะพอ ผมเลยตัดสินใจติดต่อขอความช่วยเหลือที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อำเภอเบตงครับ ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ โดยที่เจ้าหน้าที่ได้จัดพื้นที่บริเวณ substation นอกพื้นที่เมืองนะครับ ในการที่จะขอใช้ปลั๊กชาร์จผ่าน mobile charger กลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยผมคือรถไฟฟ้าคันแรกนะครับที่ได้ติดต่อทาง PEA ในการเข้าไปชาร์จที่ substation ที่สถานีของเขานะครับ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับจากเจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถไฟฟ้า ต้องขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อำเภอเบตงมากๆเลยครับ ที่ให้ความช่วยเหลือในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ สรุปไฟเข้านะครับ 47.42 กิโลวัตต์อาวครับ เวลาชาร์จ 16 ชั่วโมง 19 นาที ตอนนี้เวลา 7:04 นาทีครับผม อุณหภูมิภายนอก 21 องศา แบตเตอรี่ตอนนี้สามารถวิ่งได้อีก 492 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยครับ ตอนนี้เวลา 12:05 นาทีครับ อุณหภูมิ 31 องศา ไมล์ 5,254 กิโลเมตรครับ เราจะเดินทางออกจากเบตงครับเข้าสู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตอนนี้ระยะทางที่วิ่งได้คือ 410 กิโลเมตร กับแบตเตอรี่อีก 82% ครับ ตรงนี้จะเป็นกม.4 นะครับของถนนเส้นทางขากลับนะครับจากเบตง เรามาออกเดินทางกันดีกว่าครับ ตอนนี้เวลา 16:53 นาทีนะครับ เราก็มาถึงที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ระยะทางที่วิ่งได้นะครับ วิ่งได้อีก 45 กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์ตอนนี้ 5,503 แบตเตอรี่ 12% ครับ เดี๋ยวเราจะแวะพักกันที่นี่ แล้วก็ที่นี่มีเครื่องชาร์จด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาชาร์จกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน